ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่ 229 ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่ความงาม ในขณะเดียวกันมีคนหลายสิบคนที่วิ่งอยู่บนที่ราบของรอยแยกชิงหัวพวกเขาทั้งหมดได้เข้าสู่ขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับ 9 และชูหยานผู้ซึ่งเก่งที่สุดในประตูด้านในของนิกายลี่หยางก็อยู่ท่ามกลางพวกเขา อย่างไรก็ตามน่าแปลกใจที่ผู้นำไม่ใช่ชูหยานแต่เป็นเด็กหนุ่มหน้าเย็นชาในวัย 20 ของเขา พี่ถังเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อฆ่าศิษย์ของเกาะเฟิงหลิงในระหว่างการทดสอบทดลอง มันเป็นภารกิจที่ผู้อาวุโสมอบให้ด้วย ชูหยานพูดกับชายหนุ่มที่หน้าเย็นชา เด็กหนุ่มหน้าเย็นชาพยักหน้าและตอบว่าทุกคนจะถูกรวมตัวที่จัตุรัสหยกขาวก่อนสิ้นสุดการทดสอบพวกเขาจะนั่งเป็ดในขณะนั้น เขาค่อนข้างผ่อนคลายราวกับว่าเขาไม่กลัวศิษย์ของเกาะเฟิงหลิงเลย แน่นอนและตั้งแต่พี่ถังได้เข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงไม่มีใครในรอยแยกชิงหัวจะเหมาะกับเจ้า ชูหยานหัวเราะคิกคักและกล่าวว่าแต่เราไม่สามารถดูถูกหยินลี่เก๋อได้เพราะเขาอยู่ห่างจากขอบเขตวิญญาณแท้จริงเพียงครึ่งก้าวและเริ่มปรับแต่งพลังที่แท้จริง ไม่เป็นไร เขาเป็นแค่ลูกปลาตัวเล็กๆที่อยู่ห่างจากอาณาจักรวิญญาณแท้เพียงครึ่งก้าวเขาเทียบไม่ได้เลยกับนักศิลปะการต่อสู้ที่เข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงข้าจะฆ่ามันอย่างง่ายดายราวกับฆ่าสุนัข เด็กหนุ่มหน้าเย็นชาโบกมือและพูดอย่างเย่อหยิ่ง ฮ่าฮ่าความแข็งแกร่งของศิษย์พี่ไม่มีข้อโต้แย้งอย่างแน่นอน เจ้าต้องทำให้เกาะเฟิงหลิงทั้งหมดต้องทนทุกข์ทรมาน ชูหยานหัวเราะและกล่าวว่า ในเวลาเดียวกันคนกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งก็เดินทางอย่างรวดเร็วในป่าทึบ ผู้นำหยินลี่เก๋อเป็นชายหนุ่มรูปงามที่ได้รับการพิจารณาว่าเก่งที่สุดในประตูชั้นในของเกาะเฟิงหลิง มีข่าวเกี่ยวกับน้องชายหลิงและโอหยางบ้างไหม เขาหันไปถามเด็กหนุ่มตัวสูง ศิษย์พี่ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับการกลับมาของพวกเขาและเราไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้ หนุ่มตัวสูงได้ตอบกลับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหรอ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หยินลี่เก๋อขมวดคิ้วและรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะด้วยความกลัว เป็นไปไม่ได้ พวกเขารวบรวมคนกว่า 200 คนเพื่อสังหารซูโม่ด้วยกลุ่มที่ใหญ่โตของพวกเขาไม่มีใครที่คู่ควรกับพวกเขานับประสาอะไรกับซูโม่ ชายหนุ่มร่างสูงส่ายหัวและพูดว่า เมื่อได้ยินเรื่องนี้หยินลี่เก๋อพยักหน้าและตกลงว่ากองทัพของโอหยางปิงแข็งแกร่งพอที่เขาจะคิดอีกทีเกี่ยวกับการต่อสู้กับพวกเขา ช่างแข็งแกร่งเสียนี่กระไร แต่เหมือนตั๊กแตนหลังฤดูใบร่วงเขาจะต้องตายในไม่ช้าหยินลี่เก๋อกล่าวพร้อมกับถอนหายใจ ศิษย์พี่หยินศัตรูหลักของเราคือศิษย์ของนิกายลี่หยางที่ฆ่าพี่น้องของเราหลายคนชายหนุ่มร่างสูงกล่าวอย่างเคร่งขรึม หยินลี่เก๋อเริ่มจริงจังและพูดว่าข้าได้รับสมบัติก่อนหน้านี้มากมายเพื่อที่ข้าจะได้บุกเข้าไปในของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงอย่างสันโดษหลังจากการทดสอบทดลองไปที่จัตุรัสหยกขาวกันเถิดแล้วข้าจะทำให้นิกายลี่หยางชดใช้ด้วยเลือด ในขณะเดียวกันซูโม่ยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงกลางจัตุรัสหยกขาว การทดสอบทดลองจะสิ้นสุดภายในเวลา1 วัน นอกจากเขาแล้วยังมีศิษย์อีกเป็นโหลในจัตุรัสด้วยส่วนใหญ่เป็นศิษย์ของนิกายเทียนหยวนและที่เหลือเป็นศิษย์ของนิกายเทียนเจี้ยนเหมิน พวกเขาทั้งหมดหน้าดำและเหลือบมองที่ซูโม่ด้วยความโกรธเพราะซูโม่ได้ขโมยกระเป๋าเก็บของของพวกเขาไป อย่างไรก็ตาม พวกเขาสามารถอดทนได้เพียงครู่เดียวเพราะพวกเขาไม่คู่ควรกับซูโม่พวกเขากำลังรอผู้เชี่ยวชาญของนิกายที่เกี่ยวข้องกลับมาก่อนที่จะโจมตีซูโม่ ในเวลานี้ผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งรีบวิ่งไปที่จัตุรัสหยกขาว เป็นกลุ่มศิษย์ประมาณ20คนของนิกายเทียนหยวนและผู้นำก็มีความงามที่เยือกเย็นนางคือฉินเฉียนเว่ ดีที่สุดในประตูด้านในของนิกายเทียนหยวน คิ้วของนางขมวดคิ้วและนางมีสีหน้าเยือกเย็นบนใบหน้าที่สวยงามของนาง หลังจากที่พวกเขามาถึงซูโม่ก็ดึงดูดความสนใจของนางทันที พี่เฉียนเยเว่นั่นมันเขาเป็นคนที่ขโมยกระเป๋าเก็บของของเราและขู่ว่าจะ ถึง คนอ้วนข้างๆฉินเฉียนเยเว่กำลังชี้นิ้วไปที่ซูโม่และพูดอย่างโกรธเคืองแต่เขาเดินออกไปกลางประโยค คนอ้วนคือเต้าเฉิงลูกศิษย์ของนิกายเทียนหยวนและเป็นคนแรกที่ถูกซูโม่ปล้น คืออะไรฉินเฉียนเยเว่ถามอย่างเย็นชา เต้าเฉิงคิดสั้นๆและพูดทันทีว่าเขาบอกว่าเขาจะปล้นเจ้าด้วยซ้ำเมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าที่สวยงามของฉินเฉียนเว่ก็แสดงเจตนาฆ่าอย่างแรงกล้า เต้าเฉิงดีใจมากที่ได้เห็นสีหน้าของฉินเฉียนเยเว่เปลี่ยนไป เขาไม่กังวลอีกต่อไปแล้วว่านางเต็มใจจะยืนหยัดเพื่อเขา เขามองดูซูโม่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆและคิดกับตัวเองว่าข้าจะเอาของที่เจ้าเอาไปคืนด้วยความสนใจ ศิษย์พี่ฉินของเราด้วยกระเป๋าเก็บของของเรายังถูกปล้น เราขอให้เจ้ายืนขึ้นเพื่อเรา ศิษย์คนอื่นๆของนิกายเทียนหยวนในจัตุรัสทั้งหมดเริ่มตะโกนเมื่อพวกเขาเห็นฉินเฉียนเว่ราวกับว่านางเป็นผู้กอบกู้พวกเขา อะไรนี่มันอุกอาจ ฉินเฉียนเว่โกรธมากช่างเป็นผู้ชายที่หยิ่งผยอง เขาคิดว่าจะไม่มีใครหยุดเขาได้หรือ ร่างเพรียวของนางพุ่งเข้าหาซูโม่ด้วยสายลมที่หอมกรุ่น มอบกระเป๋าเก็บของที่เจ้าขโมยไปและขอโทษพวกเขาฉินเฉียนเยเว่สั่งซูโม่ด้วยน้ำเสียงเย็นชา เมื่อได้ยินเช่นนี้ซูโม่ก็ลืมตาขึ้นครั้งแรกที่เขาเห็นร่างสูงผอมเพรียวและเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาสังเกตเห็นใบหน้าที่เย็นชาและสวยงามของฉินเฉียนเยเว่ เฮ้สาวงามขอกระเป๋าเก็บของด้วยซูโม่ยิ้มและพูดเรียบๆอะไร ฉินเฉียนเว่ตกใจและศิษย์คนอื่นๆของนิกายเทียนหยวนก็เช่นกัน เต้าเฉิงถึงกับอ้าปากค้าง อะไรนะ ผู้ชายคนนี้ต้องปัญญาอ่อนเขาต้องการให้ ฉินเฉียนเยเว่มอบกระเป๋าเก็บของของนางด้วยเหรอ เขายากจนจนเป็นบ้าหรือเขาติดการปล้นคนอื่นหรือเปล่า เขายังต้องการปล้นฉินเฉียนเยเว่บัดซบ เขารู้ไหมว่านางเป็นใคร นางเก่งที่สุดในประตูชั้นในของนิกายเทียนหยวนและอยู่ห่างจากของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงไปครึ่งก้าว นางยังสามารถยืนหยัดต่อสู้กับนักศิลปะการต่อสู้ที่ขอบเขตวิญญาณแท้จริงระดับหนึ่งได้ ชิงฉินเฉียนเยเว่ก็เหมือนกับการฆ่าตัวตาย ฉินเฉียนเว่ฟื้นความสงบของนางอย่างรวดเร็วและตอนนี้ก็โกรธเคือง เจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ ฉินเฉียนเว่ตะโกนอย่างประณีตและโจมตีซูโม่ด้วยดาบยาวสีน้ำเงินที่ปรากฏอยู่ในมือของนาง การนัดหยุดงานเป็นไปอย่างท่วมท้นและรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อมันมาถึงซูโม่ด้วยประกายแสงดาบ ในขณะนี้สองนิ้วที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นและจับแสงดาบไว้ เป็นซูโม่ที่ยึดดาบยาวของฉินเฉียนเยเว่ด้วยสองนิ้ว อะไรเป็นไปได้ยังไง ใบหน้าของฉินเฉียนเยเว่ซีดจากความตกใจ นางไม่เคยคิดว่าซูโม่จะสามารถจับดาบของนางได้ด้วยสองนิ้ว แม้ว่านางจะไม่ได้โจมตีด้วยกำลังเต็มที่แต่ก็ไม่มีทางที่นักศิลปะการต่อสู้ระดับ9ของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ จะสามารถจับดาบของนางด้วยนิ้วของเขาได้อย่างง่ายดาย แม้แต่นักศิลปะการต่อสู้ทั่วไปในระดับหนึ่งของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ไม่ต้องพูดถึงคนที่อยู่ในขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับ9เอากระเป๋าเก็บของมาให้ข้าแม้แต่คนสวยก็ไม่มีข้อยกเว้นซูโม่พูดอีกครั้ง บทที่230พ่ายแพ้โดยสามหมัด เอากระเป๋าเก็บของมาให้ข้า ความสวยก็ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้หรอกซูโม่มองไปที่ฉินเฉียนเยเว่และพูดเรียบๆบ้าอะไรเนี่ยเมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉียนเยเว่ก็ตะโกนอย่างนุ่มนวลจากนั้นนางก็เหวี่ยงดาบยาวในมือหักออกจากนิ้วของซูโม่ ในเวลาต่อมา นางรีบออกไปอีกครั้งโดยโจมตี9ครั้งติดต่อกันรัศมีดาบอันแหลมคมทั้ง9เส้นห่อหุ้มซูโม่ในพริบตา เจ้ามีความแข็งแกร่งมากซูโม่ยิ้มและกล่าวว่า มันจะไม่ง่ายเลยที่จะป้องกันการโจมตีครั้งนี้ถ้าเขาไม่บุกทะลวงไปยังขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณระดับ9ตอนนี้มันง่ายเกินไป เขาสะบัดแขนเสื้อและปล่อยคลื่นลมอันรุนแรงเพื่อทำลายรัศมีดาบทั้งหมดออกเป็นชิ้นๆ เจ้าจะแข็งแกร่งได้อย่างไรเจ้าคือใคร ใบหน้าของฉินเฉียนเยเว่ซีดลงนางตกใจกับความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวของเขา ซึ่งนางไม่เคยได้ยินหรือเคยเห็นในหมู่เพื่อนในระดับเดียวกัน ไม่มีใครในระดับเดียวกันที่เหมือนกับเขาแม้แต่เจียนวูยูแห่งนิกายเทียนเจี้ยนเหมินก็ไม่มีข้อยกเว้น อย่างไรก็ตามนางไม่เคยได้ยินชื่อของเขาเลย ศิษย์คนอื่นๆของนิกายเทียนหยวนก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้น ผู้ชายคนนี้ทำลายการโจมตีของพี่สาวชินเฉียนเว่ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องขยับร่างกาย ซูโม่จากเกาะเฟิงหลิงซูโม่กล่าว ซูโม่ นางตื่นตระหนกด้วยดวงตาที่สวยงามเบิกกว้าง แน่นอนนางเคยได้ยินเกี่ยวกับซูโม่อย่างไรก็ตามในเวลานั้นเขาเพิ่งเข้าสู่ระดับ5หรือ6ของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณและแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะเขาก็ยังไม่แข็งแกร่งพอ อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาเกือบจะถึงจุดสูงสุดระดับ9ของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ เจ้าควรมอบมันให้เองดีกว่ามิฉะนั้นอย่าโทษข้าสำหรับความผิดของข้าซูโม่ส่ายหัวและพูดอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉียนเว่ก็ตะโกนอย่างหนักแน่นว่าข้ายอมตายดีกว่าให้กระเป๋าเก็บของแก่นาง ซูโม่พูดไม่ออกเพราะเขาไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ เอาล่ะถ้าเจ้ารับหมัดของข้าได้3หมัด เจ้าก็ไปได้เลย เขากล่าวอีกครั้ง เขาต้องการให้โอกาสครั้งที่สองกับนาง แค่3ฉินเฉียนเยเว่หัวเราะและพูดว่าถ้าเจ้าสามารถทำร้ายข้าด้วยการชก3ครั้งข้าจะให้กระเป๋าเก็บของแก่เจ้า ดวงตาของนางเต็มไปด้วยการเสียดสี3กระบวนท่าจากนักศิลปะการต่อสู้ปกติของอาณาจักรวิญญาณแท้จริงระดับหนึ่งไม่สามารถเอาชนะนางได้นับประสาอะไรกับซูโม่ ซูโม่แข็งแกร่งมากแต่แล้วยังไงล่ะเขาสามารถเอาชนะนักศิลปะการต่อสู้ของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงระดับหนึ่งได้หรือไม่ ดีเตรียมพร้อม ซูโม่พยักหน้าและเหวี่ยงหมัดออกไป ทันใดนั้นกำปั้นขนาดใหญ่พุ่งเข้าหาฉินเฉียนเว่ด้วยคลื่นกระแทก ซูโม่ไม่ได้ใช้เทคนิคศิลปะการต่อสู้ใดๆหมัดไม่ได้ฉูดฉาดเลยเป็นเพียงการเล่นธรรมดาธรรมดา อย่างไรก็ตามเมื่อรู้สึกถึงพลังปราณแท้ๆที่น่ากลัวบนกำปั้นฉินเฉียนเยเว่ก็ตกใจ พลังปราณแท้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่มีอยู่ในกำปั้นของเขานั้นน่ากลัวและมีพลังเหมือนกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำ อันที่จริงหมัดของซูโม่ทำให้เขาใช้เกลียววิญญาณ8อันเท่านั้น ตอนนี้เขาได้เข้าสู่ระดับ9ของขอบเขตการต่อสู้ทางจิตวิญญาณแม้ว่าจะมีเกลียววิญญาณ8เส้น ปราณแท้ของเขาก็ยังเหนือกว่าใคร การเล่นดาบควบแน่นน้ำ แม้ว่านางจะตกใจแต่ฉินเฉียนเว่ก็ไม่ยอมจำนนพลังปราณของนางพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและดาบของนางก็แทงทะลุรัศมีของหมัดเปล่งแสงกระบี่อันเจิดจ้าออกมา ดาบควบแน่นของน้ำของนางนั้นยอดเยี่ยมจริงๆเมื่อนางเหวี่ยงดาบพลังปราณแห่งน้ำที่อยู่รอบๆตัวนางดูเหมือนจะถูกบางสิ่งดึงมาและถูกรวบรวมอย่างรวดเร็วไปยังแสงดาบซึ่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับทักษะดาบของนางอย่างมาก บูม ด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ฉินเฉียนเว่ได้ทำลายรัศมีของหมัดแต่พลังอันน่าสยดสยองที่อยู่ในรัศมีหมัดนั้นผลักนางกลับไปมากกว่า20เมตร ฝูงชนตกตะลึงแข็งแกร่งเหมือนนาง นางยังคงถูกผลักด้วยหมัดเดียว น่าสนุกจังระวังซูโม่ต่อยอีกครั้งหัวเราะออกมาดังๆในวินาทีนั้นแรงหมัดที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งออกมาราวกับคลื่นในมหาสมุทรราวกับถูกคลื่นทะเลซัดอากาศก็เริ่มซัดเข้าหากัน หมัดคลื่นทะเล9เท่า คราวนี้เขาใช้เทคนิคศิลปะการต่อสู้ระดับเริ่มต้นแม้จะมีระดับที่ต่ำกว่าแต่เขาก็ยังฝึกฝนการเล่นหมัดในอาณาจักรที่สมบูรณ์และทำให้มันทรงพลัง น้ำในฤดูใบไม้ร่วงที่ไร้ร่องรอย ใบหน้าของ ฉินเฉียนเยเว่ดูจริงจังเพราะนางไม่กล้าที่จะผ่อนคลายในสถานการณ์นี้นางกระจายแสงดาบราวกับน้ำไปรอบๆด้วยริ้วของดาบปราณเสมือน บูม หมัดของซูโม่แตกอีกครั้งซึ่งสร้างพลังอันยิ่งใหญ่และทุกคนในจัตุรัสหยกขาวก็ถูกผลักกลับ คราวนี้ฉินเฉียนเว่ถูกผลักกลับมาอีกครั้งไกลกว่า30 เมตร อย่างไรก็ตามแม้จะถอยกลับและก้าวถอยหลังนางก็ยังเบี่ยงการชกทั้งสองครั้ง ยังมีเหลืออยู่หนึ่งตัว ดังนั้นถอยออกมา นางพูดอย่างภาคภูมิใจ นางไม่ได้คาดหวังว่าจะพ่ายแพ้ต่อหมัดสุดท้าย ซูโม่พยักหน้าและหมัดของเขาก็พุ่งออกมารวบรวมปราณแท้ๆอย่างรวดเร็ว เสือคำรามและหมัดมังกรมังกรพิชิตโลก รัศมีของหมัดพุ่งทะลุท้องฟ้าจากนั้นเสียงคำรามของมังกรก็ดังก้องไปทั่วสนามหลังจากนั้นเงาเสมือนของมังกรก็กลิ้งไปตามรัศมีของหมัด ในขณะนั้นหมัดก็ทำให้ทุกคนตะลึง ด้วยคลื่นลมปราณแท้ที่น่าตกใจหมัดที่โดดเด่นนั้นผ่านพ้นไปไม่ได้แม้แต่นักศิลปะการต่อสู้ทั่วไปของขอบเขตวิญญาณแท้จริงระดับหนึ่งก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการป้องกันมัน ไม่ ใบหน้าของฉินเฉียนเยเว่ก็ซีดเช่นกัน นางไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าความแข็งแกร่งของเขาจะเทียบเท่ากับนักสู้ระดับหนึ่งของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริง โลกควบแน่นน้ำ เมื่อถึงจุดนี้นางตัดสินใจและกวัดแกว่งดาบของนางซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งทันทีที่ตาข่ายป้องกันปราณแท้ขนาดใหญ่ต่อหน้านาง โล่ที่ดูดซับพลังปราณแห่งน้ำนั้นส่องประกายราวกับม่านน้ำขนาดใหญ่เสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันของนาง ในเวลาต่อมาแสงหมัดพุ่งชนม่านน้ำ บูม เพียงชั่วพริบตาแสงหมัดก็ทะลุม่านน้ำและผลที่ตามมาก็ทำลายปราณแท้ที่ป้องกันร่างกายของนางทันที ปัง ในทันทีร่างของฉินเฉียนเว่ถูกโยนทิ้งไปมากกว่า500 เมตรราวกับดาวตก ปากของนางแง้มเล็กน้อยนางกระอักเลือดออกมา นางได้รับบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของนางซีดเล็กน้อยและนางรู้สึกตกใจเกินกว่าจะเชื่อความพ่ายแพ้ของนาง นางพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์ด้วยหมัดเพียง3 ครั้งจากผู้ที่มีระดับต่ำกว่านางสำหรับนางนั่นเป็นเรื่องน่าละอายและทนไม่ได้ ความเจ็บปวดทางจิตใจนั้นแข็งแกร่งกว่าความเจ็บปวดทางกายมาก ศิษย์คนอื่นๆของนิกายเทียนหยวนก็ซีเซียวด้วยความขมขื่นในใจของพวกเขา พี่สาวอาวุโสของพวกเขาชินเฉียนเว่ซึ่งเป็นศิษย์อันดับต้นๆในนิกายเทียนหยวน พ่ายแพ้ด้วยหมัด3 ครั้งซูโม่อยู่ยงคงกระพันในแดนวิญญาณที่แท้จริง เอากระเป๋าเก็บของมาให้ข้าซูโม่มองไปที่ฉินเฉียนเยเว่จากระยะไกลและหัวเราะอย่างเย็นชา จากนั้นเขาก็หันไปหาศิษย์ที่เหลือของนิกายเทียนหยวนและพูดว่าของเจ้าเช่นกันอย่าบังคับให้ข้าฆ่าใคร เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็เริ่มมองไปที่ฉินเฉียนเว่และรอการตัดสินใจของนาง ถ้านางปฏิเสธที่จะมอบกระเป๋าให้คนอื่นๆจะไม่ทำอย่างนั้นและจะต่อสู้กับซูโม่ด้วยความตาย เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปและนางอยากจะหนีด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนางรู้ว่าการทดสอบชิงหัวกำลังจะสิ้นสุดลงและเมื่อทางออกของถ้ำเปิดออกนางก็ยังต้องกลับไป ผ่านไปครู่หนึ่งนางตัดสินใจมอบกระเป๋าเก็บของให้ซูโม่ชั่วคราวนางกำลังรอเจียนวู่ยูแห่งนิกายเทียนเจี้ยนเหมินและชูหยานจากนิกายลี่หยางและกำลังวางแผนที่จะเอาชนะซูโม่กับพวกเขาด้วยกัน พวกเขาเคยรู้จักนางมาก่อนและไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะช่วยนาง จากนั้นนางก็หยิบกระเป๋าเก็บของออกมาส่งให้เขาโดยไม่เต็มใจ เมื่อเห็นเช่นนี้ศิษย์คนอื่นๆของนิกายเทียนหยวน ก็เลิกกระเป๋าเก็บของและเย้ยหยันอย่างขมขื่น หลังจากได้กระเป๋ามามากกว่า 20 ซองซูโม่ยิ้มอย่างสดใส การหาเงินด้วยวิธีนี้ง่ายมากและถ้าเขาปล้นทุกคนทรัพย์สมบัติของเขาจะกลายเป็นก้อนหิมะซึ่งเหลือเชื่อมาก หลังจากนั้นศิษย์กว่า 100 คนกลับไปที่จัตุรัสหยกขาวและถูกเขาปล้นทั้งหมด นอกจากนี้เขายังฆ่านิกายลี่หยางและพันธมิตรสวรรค์บางส่วนเพื่อส่งข้อความ ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้ามองตาซูโม่เพราะพวกเขารู้ว่าเขากำลังวางแผนจะปล้นศิษย์ของทั้งสี่นิกาย ช่างเป็นบ้าอะไรอย่างนี้ มีศิษย์มากกว่า 4,000 คนจากทั้งสี่นิกายและหากทุกคนโกรธแค้นพวกเขาสามารถฉีกเขาเป็นชิ้นๆเขาประมาทแค่ไหน ในที่สุดผ่านไป1 ชั่วโมงต่อมาศิษย์หลายสิบคนกำลังเข้าใกล้จัตุรัสหยกขาวจากตะวันออกและตะวันตกพร้อมกัน บางคนเป็นศิษย์ของนิกายลี่หยางและผู้นำคือชูหยานและอีกคนหนึ่งชื่อ ถัง ในบรรดาศิษย์ที่เหลือของเกาะเฟิงหลิงผู้นำคือหยินลี่เก๋อซึ่งซูโม่รอคอย